ำแหน่งผู้อำนวยการเขตค่ะ
รู้สึกยังไงกับตำแหน่งนี้ฮะที่รับรางวัลในครั้งนี้
ค่ะก็ภูมิใจมากค่ะตัวตุ๊กเองก็อยู่กับมิเชลมาปีนี้ก็ปีที่6แล้วค่ะนะคะในธุรกิจนี้ก็ถือว่าให้โอกาสนะคะแล้วก็ให้เราได้รับการพัฒนาตัวเองแล้วก็มีสิ่งดีๆในชีวิตมากมายค่ะ ค่ะ
นอกจากในส่วนของชีวิตดีขึ้นแล้วเรายังได้รับอะไรอีกจากมิเชลฮะ
ค่ะนอกจากในเรื่องของคุณภาพชีวิตนะคะที่ดีขึ้นอย่างมหาศาลแล้วนะคะก็ยังได้ในเรื่องของเพื่อนบอกได้เลยค่ะว่าตรงนี้ในธุรกิจนี้เราสำเร็จคนเดียวก็คงไม่ได้นะคะก็ดีใจที่องค์กรทีมงานเราประสบความสำเร็จกันมากมายนะคะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างมากๆเลยล่ะค่ะจากหน้ามือเป็นหลังมือกันมากมายค่ะ
ครับผม ครับผม กว่าที่จะสำเร็จในวันเนี้ยคุณพี่มีเคล็ดลับความสำเร็จยังไงที่จะทำให้สำเร็จนะฮะ
ค่ะก็ในธุรกิจเครือข่ายนะคะก็บอกตามตรงเลยว่าจะบอกว่าง่ายก็ง่ายจะบอกว่ายากก็ยากเพราะธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ เราต้องทำงานกับคนแต่ถ้าถามว่าในระยะเวลาที่อยู่กับมิเชลมานะคะบอกได้เลยว่า
ครับผม
เราจะต้อง ท้อได้แต่อย่าถอยนะคะท้อได้แต่อย่าถอยและที่สำคัญก็คือ ยิ้มสู้กับปัญหาจะบอกว่าไม่มีปัญหาก็คงไม่ใช่แต่เพียงแต่ว่าเราพยายามแปลปัญหาให้มันเป็นเรื่องที่บวกๆแล้วก็จะสามารถทำให้เราฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆไปได้นะคะแล้วก็มีความสุขกับการทำงานด้วย
อยากให้เชิญชวนคนมาร่วมธุรกิจมิเชลนิดนึงฮะ
ค่ะ ค่ะมิเชลเป็นบริษัทของคนไทยนะคะ10 ปีแล้วนะคะในการดำเนินธุรกิจก็อยากจะบอกว่าอย่างตัวตุ๊กเองก็อยู่กับมิเชลมา6 ปีนะคะก็อยากจะบอกว่าเป็นบริษัทของคนไทยที่ในเรื่องของสินค้านะคะเราไม่น้อยหน้าใครอยากจะบอกเลยนะคะว่าสินค้านี่เยี่ยมมากๆเลยและในเรื่องของแผนการตลาดเราก็คิดว่าเราก็ไม่เป็นรองใครเหมือนกันนะคะแล้วก็คนที่ประสบความสำเร็จแล้วได้จริงๆก็มีมากมายนะคะก็เหมือนอย่างที่ภาพที่ทุกท่านเห็นนะคะว่ามีคนประสบความสำเร็จมากมายนะคะแล้วในวันข้างหน้านะคะมิเชลก็คงจะเติบโตมากกว่านี้และเราก็จะพัฒนาผลิตภัณฑ์สินค้าเพื่อคนไทยทั้งในเรื่องของสุขภาพและในด้านของผลิตภัณฑ์การเกษตรนะคะก็อยากจะฝากทุกท่านนะคะว่าลองหันมาดูธุรกิจของมิเชลนะคะรับรองทุกท่านนะคะไม่ผิดหวังและทุกท่านก็จะมีความสุขทั้งสุขภาพดีแล้วก็สุขภาพของกระเป๋าก็จะดีด้วยค่ะ
ครับท่านผู้ชมและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งผู้นำที่ขึ้นรับรางวัลตำแหน่งในวันนี้นะครับสวัสดีครับ ช่วยแนะนำตัวนิดนึงฮะ
ค่ะ ชื่อจุไรรัตน์วนาสิทธิ์ชัยวัฒน์ค่ะ รับขึ้นวันนี้ขึ้นรับตำแหน่งผู้อำนวยการเขตค่ะ
รู้สึกไงบ้างกับการได้รับรางวัลในครั้งนี้
ก็เป็นความภาคภูมิใจนะคะสำหรับคนที่ ทำงานแล้วประสบผลสำเร็จ แล้วก็ทำให้ ชีวิตมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ
และในส่วนของพี่ตัวพี่เองมาทำที่มิทเชลนี้ได้นานขนาดไหนแล้วฮะ
ค่ะ 6 ปีแล้วค่ะที่อยู่กับบริษัทมิทเชล ความตั้งใจความมุ่งมั่นทำให้เราประสบผลสำเร็จในวันนี้ค่ะ
ได้รับอะไรจากมิทเชลบ้างครับ
เยอะค่ะ ต้องบอกนะคะ เยอะจากคนที่ไม่มีจากอดีตข้าราชการนะคะ ได้ไปเยอะค่ะ ต้องบอกว่าได้ในสิ่งที่เราเคยคิดเคยปรารถนา แล้วมันไม่เคยได้มาได้ที่นี่เป็นความภาคภูมิใจสูงสุดค่ะ
เรียกว่าบริษัทมิทเชลทำให้ตัวพี่ดำเนินชีวิตที่ดีขึ้นกว่าที่ก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อยากพูดถึงเคล็ดลับความสำเร็จนิดนึง
ค่ะ เคล็ดลับของความสำเร็จของดิฉันไม่มีอะไรมากค่ะ ความจริงใจ ความซื่อสัตย์ แล้วก็ ทำงานด้วยความ บริสุทธิ์ใจ มีความจริงใจต่อกัน เป็นบ่อเกิดแห่งความสำเร็จจริงๆค่ะ
ช่วยเชิญชวนคนมาร่วมทำธุรกิจนะฮะ
ค่ะ ต้องขอเชิญชวนนะคะ ทุกท่านที่อยากมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีชีวิตที่ดีขึ้น ดิฉันบอกเลยที่บริษัทมิทเชลเป็นที่เลือกให้ท่านอีกที่หนึ่งค่ะ
ค่ะตอนนี้เราก็ยืนอยู่กับผู้นำอีกหนึ่งท่านนะคะของบริษัทมิทเชลค่ะที่ได้รับตำแหน่งในวันนี้ค่ะช่วยแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ ผมวัศวัฒน์สิริวัฒนเดชานนท์นะครับ นายกสโมสรสายใยใจอีสานใต้นะครับ
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะที่ได้รับตำแหน่งในวันนี้ค่ะ
10 ปีแล้วนะเขาถึงมีวันนี้ขึ้นมานะครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงนะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยคือไม่งานนี้ไม่ได้บ่อยนะงานนี้10 ปีถึงได้มีครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยกว่าจะไต่มาถึงในจุดตรงผอ.นะตรงนี้เขาเรียกว่าผอ.นะ มันก็ค่อนข้างจะหินเหมือนกันนะถามว่าทำยากก็ไม่ยากทำง่ายก็ไม่ยากไม่ง่ายมากอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้บอกได้เลยว่า ทุกอย่าง ทำลงไปเพราะทำด้วยใจนะทำด้วยใจ
ค่ะเราทำขายตรงกับบริษัทมิทเชลนี่มานานหรือยังและตอนนี้เรามีรายได้ประมาณเท่าไหร่คะ
ทำมา7 ปีแล้วครับ7 ปีอยู่กับเขาอดีตก็ทำงานธนาคารมาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยสำหรับรายได้เนี่ยตอนนี้ก็สบายๆชิวๆก็2 เดือนล้าน2 เดือนล้านนะครับเขาให้เราด้วยระบบด้วยสินค้าเขาสินค้าระบบแล้วก็การจ่ายตังค์เนี่ยตรงทุกอย่างเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับ สามารถตรวจสอบได้ทุกอย่างเลยนะครับ ระบบของเขาแน่นอนที่สุดเลยนะครับเท่าที่ฟังมานะ
จากรายได้ในตรงนี้แล้วช่วยแนะเคล็ดลับที่เราประสบความสำเร็จในครั้งนี้หน่อยค่ะ
ความสำเร็จไม่ได้ทำคนเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่ทีมงานทุกอย่างต้องได้ใจเขาก่อนนะอันดับแรกนะต้องได้ใจเขาแล้วทุกอย่างก็จะดำเนินการไปตามระบบของบริษัทนะมันจะลงล็อกของมันเองเลยนะตรงนี้คือเราทำตามระบบเนี่ยทุกอย่างมันก็จะ ไหลลื่นไปได้สะดวกนะตรงนี้
สุดท้ายแล้วฝากเชิญชวนหน่อยค่ะผู้ที่สนใจให้มาเข้ามาร่วมธุรกิจกับบริษัทมิทเชลค่ะ
ช่วงแรกก็กลัวว่า MLM นี่คืออะไรนะครับเข้ามาตอนแรกนี่ก็ไม่แน่ใจว่ามันใช่ไหมหรือมันไม่ใช่ยังไงแบบไหนเพราะว่า ภาพลบนะครับใน MLM นี่ค่อนข้างมากนะครับคือ100 คนที่เราไปนั่งคุยด้วยนี่เขาจะไม่เอากับเราเลย98 คนนะครับแต่ทีนี้บางคนที่ยังไม่แน่ใจนะครับผมยืนยันตรงนี้ว่าที่นี่ใช่แล้วทำง่ายด้วยสินค้านะครับด้วยระบบแล้วก็ด้วยระบบการเงินของเขาค่อนข้างชัวร์นะครับบริษัทก็มีความเจริญก้าวหน้ามีสินค้าใหม่ๆออกมาหลากหลายมากขึ้นนะครับขอเชิญชวนท่านที่ ไม่แน่ใจหรือว่ายังลังเลอยู่ที่จะมองหาธุรกิจใหม่ๆตรงนี้ก็ที่นี่คือทางเลือกของคุณครับ
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ 1 และ 16 ของเดือนทั่วประเทศ
ผมได้กลับมาที่นี่อีกครั้ง ถึงแม้ชีวิตของบุคคลที่นี่จะเปลี่ยนแปลงไป แต่สำหรับผม ไม่มีความสุขไหนมากไปกว่าการได้หยิบยื่นโอกาสให้กับคนไทยทุกชนชั้น กว่า 10 ปี ครอบครัวนักธุรกิจ New Life เติบโต มั่นคง ด้วยธุรกิจขายตรงแบบเครือข่ายอย่างมากมาย ภายใต้ปณิธานที่ว่า เราจะมุ่งนำคุณภาพชีวิตที่ดี สู่ประชาชน ด้วยความเชื่อมั่นในสินค้าที่ดี และมีคุณภาพสูง ผมขอสัญญาว่า ผมจะไม่หยุดสร้างอาชีพและรายได้ให้กับคนไทยตราบนานเท่านาน
10 ปี Neo Life เพื่อชีวิตใหม่ที่ดีกว่า
ข่าวดีของพี่น้องไทย จะอยู่ภาคไหนก็สุขใจทุกที ผลิตภัณฑ์ปูแดงนั้นดี สารปรับปรุงดินปูแดงเขาดี มาช่วยปลดหนี้เกษตรกรชาวไทย
สนับสนุนโดย หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ INTV ช่องนี้รวย 24 ชั่วโมง
ต้องบอกว่าวันนี้ถือเป็นหนึ่งวันนะครับที่สำคัญยิ่งสำหรับผู้นำของบริษัทมิทเชลครับผม
ค่ะซึ่งมีผู้นำแถวหน้านะคะที่ประสบความสำเร็จกว่า100ท่านเลยทีเดียวค่ะ
นอกจากนี้วันนี้ผมก็ยังได้พูดคุยกับผู้บริหารทั้ง3ท่านของบริษัทมิทเชลด้วยครับผม
รวมถึงผู้นำนะคะพี่น้อยที่มาร่วมพูดคุยให้รายละเอียดพูดถึงทิศทางและการประสบความสำเร็จในวันนี้กันด้วยค่ะ
ที่สำคัญในงานนี้ครับยังถือเป็นการเฉลิมฉลองตำแหน่งแล้วก็เลี้ยงสังสรรค์ปีใหม่ด้วยครับ
ค่ะซึ่งมีศิลปินนะคะนั่นคือยายแหววตีสิบแล้วก็นี่เลยค่ะลูกคอเพชรอย่างจินตลาพูนลาภค่ะที่มาร่วมในงานครั้งนี้ด้วยค่ะ
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้นำของบริษัทมิทเชลทีเดียวครับผม
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราต้องปิดท้ายด้วยภาพบรรยากาศของงานฉลองและงานสังสรรค์ของบริษัทมิทเชลค่ะและสำหรับวันนี้รายการตลาดวิเคราะห์ของเราก็หมดเวลาลงแล้วค่ะเราสองคนพร้อมทีมงานนะคะก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
การต่อยอดสร้างความสำเร็จแล้วก็สร้างความร่ำรวยแบบถาวรให้กับพี่น้องชาวมิทเชลครับ เพราะปัจจุบันนี้ธุรกิจเครือข่ายขายตรงต้องยอมรับว่าแข่งขันกันดุเด็ดเผ็ดร้อน จะนั่งกระดิกเท้าเฉยๆนะไม่มีทางสำเร็จเด็ดขาดมีความพร้อมมากกว่าหลายๆบริษัท พร้อมแบบไหนบ้างฮะผมสรุปให้ฟังแบบย่อๆอันดับที่หนึ่ง ผู้บริหารมีความพร้อมเป็นอันหนึ่งอันเดียวมาโดยตลอดผมรู้จักคณะผู้บริหารมาเป็น10 ปีแล้วนะ หลังๆมาไม่ค่อยมีโอกาสได้พบเจอกันสักเท่าไหร่นะ นี่คือความแข็งแกร่งที่เราควรจะเอาเป็นจุดแข็งนะ อย่างที่สองคือความพร้อม สำนักงาน โรงงานอุตสาหกรรมที่ผลิตสินค้าเองนี่คือความพร้อมแต่สิ่งหนึ่งที่บริษัทมิทเชลเหนือชั้น กว่าบริษัทขายตรงหลายๆบริษัท นั่นก็คือมีสื่อทีวีดาวเทียมเป็นของตัวเองยุคนี้ถ้าเกิดใครไม่มีสื่อนะ แข่งยากแล้วกันนะต่อไปนี้บริษัทมิทเชลเนี่ยนะผมได้คุยกับคุณแหม่มประธานเนี่ยนะเป็นแนวคิดที่ดีมาก กระชับพื้นที่ ในการเรียกในการครองสนามครองบอลนะ ก็คือตั้งช็อป1ตำบล1ช็อปมิทเชล ทั่วประเทศมีประมาณ 7,000 ตำบล300 กว่าอำเภอเพราะว่าต่อไปนี้นะผมจะเข้าไปร่วมวางแผนกับบริษัทมิทเชลใกล้ชิดมากขึ้นนะ เพราะอะไรนะ เพราะว่าผมนี่เห็นบริษัทมิทเชลนี่อยู่มานานแล้ว ยอดขายยังไม่ถึง 3,000 ล้าน เห็นแล้วมันหงุดหงิดนะ อารมณ์เสียอีกนะฮะ ท่านจะช่วยไหมครับ ช่ว ไหม ต่อไปนี้นะเราต้องร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล เพราะผมคิดว่าความคิดและการวางแผนผมสำหรับบริษัท ขายตรงในประเทศนี้ โดยเฉพาะแผนไบรี่นะ 70% ผมเกี่ยวข้องทั้งสิ้นที่ดังๆอยู่ปัจจุบันนี้นะ มิทเชลมีความพร้อมมากขนาดนี้ มีผู้นำพร้อมมากขนาดนี้ ทำไมปี 2555 3,000 ล้านได้ไหม ได้ไหม ดังๆเลย
เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมครับสำหรับเรื่องราวความยิ่งใหญ่ของบริษัทมิทเชลแคนเนตมาตินจำกัด เรียกว่ายิ่งใหญ่อลังการสมกับเป็นบริษัทเครือข่ายขายตรงชั้นแนวหน้าของเมืองไทยเลยทีเดียวนะครับครับท่านผู้ชมครับสำหรับในสัปดาห์หน้าผมจะพาท่านผู้ชมไปเกาะติดและล้วงลึกบริษัทเครือข่ายขายตรงค่ายไหนรอติดตามชมกันในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับสัปดาห์นี้ผมและทีมงานต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ